ถึงหมายสักทีนะครับผม ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยแล้วกัน ไม่ได้ออกหมายนานเลยนะครับ ก็แฟนคลอดลูกได้ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วแหละ วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกมาแบบหมายธรรมชาติบ้างนะครับ หลังจากที่เรา ไปตกอยู่เขาเรียกว่าอะไร บ่อสระน้ำเขาที่คาแคร์นะครับที่ล้างรถ อยู่2คลิป คลิปนี้ก็ได้ออกมาหมายธรรมชาติละอย่ามาตกปลาช่อนกัน อย่ามาตกปลาช่อนหรือเจออะไรก็ตกนะครับกระสูบปลาช่อนตกหมด ชะโดคงไม่ได้ตกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเอาคันที่เอามาใหม่ คันแอร์เกียร์เอ็กคอร์สนะครับ มาตกจะจับคู่ใส่กับรอกแต่สายยังเป็นสายเดิมนะครับ spool ตื้น สายก็เป็น PE 0.4 ของเซนิตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะมีปลาช่อนกัดเราหรือเปล่าวันนี้น้ำก็ไม่ไหลแล้วนะครับปกติตรงนี้จะเป็นหมายเด็ดกระสูบผมเลย ตอนนี้น้ำไม่ไหลละเราจะตีปลาช่อนกันจะมีตัวหรือเปล่าไปติดตามรับชมครับผม <coughs> มา เริ่มแรกก็เดี๋ยวใช้เป็นกบยางเลยแล้วกัน นะครับ ไม่รู้จะกัดติดหรือเปล่ากบยางอันนี้ ต้องดู action มันก่อน เพิ่งประกอบเมื่อคืน ข้างหน้าเหมือนจะต้านน้ำหน่อย มาดูใต้สะพานกันครับ เดี๋ยวมาดูใต้สะพานจะมีตัวไหม น้ำน้อยเกินมั้ง จะหาตัวเจอหรือเปล่าวันนี้ อุ้ยกัดไม่โดน กัดยังไงเนี่ยกัดไม่โดน โอ้ย ช่อน นอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ครับผมตอนนี้เราก็ย้ายหมายนะครับ หมายเดิมแหละแต่ย้ายจุดนะครับ ที่แรกที่ตี มีแต่ปลาช่อนเล็กกัดนะครับ ไม่ได้สักตัว ย้ายเข้ามาตีด้านในนะครับ มาดูกันจะรอดแห้วไหมวันนี้ เล่นเหยื่อใหญ่เลย เหยื่อเล็กกัด กบยางก็ไม่กัด กบยางก็ไม่กัดอะไรก็ไม่กัดนะครับ เดี๋ยวจะลองนี่ดู ปลามันอยู่ข้างหน้าเนี่ย มีตัวหนึ่งสองตัวแหละ โอ้ โดนกระสูบเฉยเลยครับ จะตีชะโด แต่ว่าโดนกระสูบ ใสดีด้วยตัวนี้ ใช้สวย กัดเหยื่อใหญ่มาก ดูนะครับ โดนกระสูบเฉยเลยเอานะครับไปทอด กระสูบกัดเฉยเลย มีชะโดอยู่นะครับ ในเมื่อกระสูบมันกัด เราก็ต้องลองกระสูบนะครับ โดนนะครับ กระสูบ โอ้โหใสสวยเลย ตัวที่สอง ติดนิดเดียวนะครับดู ติดนิดเดียวนะครับมุมปากนิดเดียว ตัวที่สอง ใส่กำลังทอด อร่อยเลยไอ้นี้ ทั้งกระสูบทั้งชะโดนะตรงนี้ เสียอย่างเดียวพื้นที่ตีมันน้อยนะครับ พื้นที่ตีน้อยตรงนี้ ดูกันต่อครับจะมีตัวอีกไหม ดูเหยื่อก่อน ไม่มีตัวตีแล้วมีแค่นี้แหละ ไม่ได้เอาเหยื่อมาเยอะนะครับ ว่าจะมาตกปลาช่อนทีแรก มันกัดยังไงของมัน กัดไม่โดนเหยื่อเลย โอ้ยหลุด เอาใหม่เอาใหม่ โดนไม่เต็มนะเมื่อกี้ กัดแบบเร็วมาก โอ้โห โดนอีกแล้วครับ กระสูบนะครับ แต้มที่3มาแล้วมาแล้ว โอ้โห แต้มที่3นะครับตัวนี้ นี่ครับเต็มปาก นี่นะครับเหยื่อจีนตัวละ50 บาทเหมือนเดิม โอ้ยปลดยากจังวะ แต้มที่3นะครับ อุ้ย3ตัวแล้วเดี๋ยวที่ใส่ปลาก่อน โอ้ งานกรรม ที่ใส่ปลาอยู่ในกระเป๋ากางเกง ลืมดู เอายัดใส่รูไว้นะครับ3ตัวละ แชร์ไปนี้แล้วกัน <coughs> ที่กัดเมื่อกี้คนละตัวกันนะครับ ลองดูอีก มันกัดเมื่อกี้คนละตัวนะครับ อุ้ยหลุดโอ้โห เหยื่อตกลงกัดเลย เหยื่อตกลงกัดเลยแต่ไม่โดนนะครับเมื่อกี้ อ้าวน้ำเดือด แต้มที่สี่แต้มที่สี่ไม่มาสักที โอ้โหโดนจนได้ โอ้ยเข้าป่า เข้าป่า โอ้ยหลุด ปลายังติดอยู่หญ้าอยู่เลยนะ ปลายังติดอยู่หญ้าอยู่เลย ทำยังไงวะเนี่ย ปลายังติดอยู่บน สาหร่ายอยู่นะครับ ทำยังไงวะ โอ้ยไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วนะครับ ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย โอ้ เซ็งเลย ว่าจะหย่อนเหยื่อให้เข้าไปในปากมัน แล้วมันตกใจมัน ก็เลยดิ้นหลุดไป โอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ดึงไม่ขึ้น ใจร้อนไปหน่อยครับ งัดอย่างเดียว พอมันงัดแล้วมัน พองัดแล้วมันวิ่งเข้ามาด้านในนะครับ ตัวนี้แต้มที่4นะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวตอนกัดแบตกล้องผมหมดพอดีหลังจากที่ ผมทำปลาหลุดไปนะครับ ครับผม4แต้มนะครับแต่ว่าแต้มที่4มันช่วงมันแบตหมดพอดีแล้วผมก็เลยกดเปิดกล้องซ้ำ ก็ไม่เห็นช็อตกัดนะครับกัดอยู่ตรงนู้น ตรงกอบัวตรงนู้นอะ แต่ตัวที่หลุดตรงเนี้ยเสียดายนะครับตัวใหญ่ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า โอ้โหโดนแล้วครับ โอ้ยโดน กระสูบขีดนะครับตัวนี้ เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห กระสูบขีดนะครับ สวยงามเลยครับตัวนี้ ติดนิดเดียวด้วย นี่ครับตัวที่มันไล่กัดหลายๆรอบ ครับเข้ามุมปากนิดเดียวนี่ครับตัวปลา สูบขีดนะครับตัวนี้ โอ้โห นี่นะครับ แต้มที่5โดนจนได้นะครับ ตึงมือไปนิดนึงนะครับตัวนี้ กัดอยู่ตรงนี้เลย ข้างหน้าเนี่ย โอ้โหได้ปลากิน กับข้าวเย็นแล้วนะครับวันนี้ มาครับ <coughs> ตามหากันต่อ เจอลองบอสไปหนึ่งตัว มันมีตอด้วยนะครับตรงนี้ เข้าตอไปนะครับเมื่อกี้เข้าแล้วมันวิ่งออก อย่างดีที่มันออกมา แล้วก็ตรงนี้มันรกด้วยนะครับเอาปลาลำบาก ดูสิจะมีอีกหรือเปล่า5 แต้มนะครับ โดนอีกแล้วครับ กัดไกลเลยตัวนี้ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ โอ้ยเข้ากอ หลุดออกมาเดี๋ยวนี้ ต้องงัดอย่างเดียวนะครับ เล่นไม่ได้ ติดนิดเดียวนะครับตัวนี้ นี่นะครับ กัดเหยื่อจีนเหมือนเดิมใสสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้แหละที่มันไล่กัดเตะแก้คัน วันตับ ใสสวยนะครับ ตัวมัน2 ขีด 2 ขีดนี่ก็ใหญ่นะกระสูบอะ สุบจุด6 แต้ม มีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในนู้น พยายามตีอยู่นานแล้ว แต่ไม่โดน ไม่รู้ว่ากระสูบหรือชะโด ไป ลุยกันต่อครับผม ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดู ใช้เป็นหัวจิกปลายางนะครับ เพื่อ หนักๆหน่อยจะได้ทำระยะได้ ซิงกิ้งปลั๊กมันตีไม่ถึงนะครับมันมีปลาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง คือมันทำระยะไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อลองดู ถ้ามาใช้อันนี้แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงอยู่ก็ กลับไปใช้อย่างเดิมนะครับ โอ้ชิบหาย โอ้โห สายขาดท่านผู้ชม ว่าอยู่มันไปไกลจัง เสียทหารไปอีกหนึ่ง <laughs> หัวจิกไปแล้ว หัวจิกไปยาง ตัวเล่นเท็กซัส โอ้ งานเข้า สายหน้าก็ไม่มีแล้วทีนี้สายหน้าหมดแล้ว เป็นว่าเราเก็บเป็ดเลยแล้วกันนะครับ เอา ไหนๆมันก็ขาดไปแล้ว ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ กลับบ้าน มาอย่ามาดูปลารวมกัน สายหน้าไม่มีว่าจะอยู่ค่ำๆตีชะโดสักหน่อย ไม่ได้ตีแล้วชะโด ดูปลารวมครับ ได้กี่ตัวมาดูกัน นี่นะครับปลารวมเรา6แต้ม กระสูบ จุด นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลย ไซส์สวยเกือบทุกตัวนะครับ นี่6แต้มนะครับ กับรอกคู่ใจ เอา มีตัวหลุดไปตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับกระสูบจุดที่หลุดไปก็ตัวประมาณเท่านี้แหละ แต่ว่าจะอ้วนกว่านี้หน่อย6แต้ม ขออนุญาตถ่ายรูป จักหน่อยก่อน6แต้มเบาๆ6แต้ม6แต้ม ได้ลาบเลย นะครับ สายหน้าขาดตีไม่ได้แล้วนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็เป็นว่า จบประมาณเท่านี้นะครับ ก็ได้ไป6ตัว ยืนตีอยู่ที่เดียวเลยนะครับแค่ตรงนี้ตรงเดียว ก็ได้ไป6แต้มนะครับผมคลิปนี้ก็ลานานาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ